สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นของนะคะ ขึ้นน้ำเราจะไปร่วมบริจาค อ่า อุทก อุทกภัยน้ำท่วมที่หนองคายนะคะ ใครอยาก ใครอยากไปอ๋อใครอยากร่วมด้วยก็ยังร่วมได้นะคะ ยังร่วมได้นะคะ ระหว่างทางที่เราไปรถยังใส่ได้อีกนะคะ ระหว่างทางที่เราไปก็ผ่านที่ซื้อนะคะ เยอะแยะนะคะ อ่า เป็นปัจจัยนะคะ อยากร่วม
ขับเบนซ์มายกน้ำ
โอ้ นี่กำลัง
เขาขับเบนซ์มาช่วยยกน้ำ
ฮะ
ขับรถเบนซ์มาช่วยยกน้ำ
ขับรถเบนซ์มาช่วยยกน้ำนี่นะโอ้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
คนมาช่วยยกน้ำกับคนดูค่ะ
<laughs> มีคนดูไหมคะน่ะ
ร้อยหกสิบหก
<laughs> มีคนดูไหมน่ะ
มี ลูกช่างเอี่ยวชื่ออะไรชื่ออ่างเปา
นี่ อันนี้คุณนินนะคะ คุณนินก็จะไป อ่า พี่วุฒิดินด่วนนะคะ แล้วก็ อ่า เจเอ็ม
ไปวันนี้แหละค่ะน้ำ
ดูเสียท็อปนะคะ ดูเสียท็อป อ๋ออ๋อ วาย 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 ยังไม่นอนนะคนยังไม่นอนนะเนี่ย เนอะ นี่กำลังขึ้นของนะคะ เราก็กำลังขึ้นของกันอยู่ น้ำนะคะ หมวกแดงนี่ เอฟ ซี ใครนี่ถือกล้องมาแล้วนี่ <laughs> หมวกแดงนี่ เอฟ ซี ใครเนาะนี่
เท่าแก่เท่าแก่
เอาให้ทันนะเว้ย
อ๋อ เท่าเก๋ เท่าเก๋น้อย อ่ะ นี่ค่ะ
ผ่านสะพานหนองคายนะคะยังไม่รู้เลยไปไหน
โอ้โหครับ โอ้โหเลยจะไปทางไหน
ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนค่ะ ไปทางอำเภอเพน
อ่าสวัสดีชาวหนองคายนะครับ
เราจะไปทางอำเภอเพน
บริจาค
ร่วมบริจาคได้ครับผม น้ำท่วมแต่ว่าเอาน้ำไปให้เขา
เออน้ำตรงนี้เยอะนะดิ
ผมเป็นเอฟ ซี ค่ะขอบคุณค่ะ
ยกรถขึ้นก่อน
นี่พี่เอ็ม
น้ำท่วมน้ำเยอะแยะเลย
พี่เอ็ม
ฮะ
พี่เอ็มทีให้นะคะ
หนองคายอ่ะน้ำท่วมเยอะแยะเลย
น้ำท่วมแล้วน้ำไม่
เออเราเอาน้ำมาให้เขาทำไมอ่ะ
ไอ้นั้นน้ำต่างหากไอ้นี่น้ำใจ
วันนี้จะไปที่ค่ายหนองคายค่ะ งบประมาณของหนองคายนะคะ ยังไม่แน่ใจ ขึ้นน้ำกี่แพ็ค ประมาณ แล้วก็ที่ โอ้พี่ท็อปอีกแล้วพี่ท็อปอีกแล้วมันจะแต
พี่ท็อปมันปวดหลัง
ก มันจะแตก
ไม่ได้ทำที่ได้อยู่
บ่อเสียท็อปไว้งานค่าบ่อด้วย
ฮะ
ไปอำเภอท่าบ่อด้วยนะคะ
ก็นี่แหละจะไปนั่นแหละ
ตรงนี้
ถ้าบอกไหม
มาที่ เออช่างเอียวบอกว่าผ่านไปทางนั้นเลยค่ะ ปณิดาดำซิ่ง
เอากระดาษแข็งมาเลยว่ะ ไอ้ปูบนให้หน่อย
เออไปเอาไปด้วย
โยนต่อกันเอา
ไม่โยนก็ได้ ไปอยู่ข้างบนไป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 ข้างบนไป
<laughs>
ไปดินระเบิดแล้วนี่
ดินระเบิด <laughs> ดินระเบิด
นี่ไงน้ำ เออ คนเช้ากิน นี่นี่จ้อยอยู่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 มอให้เราไปซื้อไอ้ยูทูบมัน เอาเลย
นี่ค่ะ แคปเจอร์
ให้เจ้าของแล้วมายืนเรียนน้ำได้เออ เราใช้เผาผลาญพลังงานมากเลยนะ ทำที่นอน
นี่ ขึ้นค่ะ เราก็ใส่เจ้านำเงินนะคะไป ฝนก็ตกนะคะ พายุก็กำลังเข้า ฝนตก ฝนตก ไป หนุนรถเสียท็อปอีกนะคะ จะใส่เข้าไปอ่ะ นี่ค่ะ กองน้ำจะขนขึ้น นี่ค่ะ ไปร่วม บริจาค ร่วมช่วยเหลือนะคะ ผู้ประสบอุทกภัยกัน
ประมาณ รวมทั้งของของก็ เยอะอยู่นะ
นะคะ ขึ้นขนน้ำขึ้นนะคะ เดินทางกันนะคะ หนองคายนะคะ ปลายทาง ที่หนองคาย
ที่ไป อย่าลืมมา อย่าลืมที่มา โควิดโควิดสตอ นิดา คอมเมนต์ทำไมมันกระโดดไปกระโดดมา อ่านอ่านล่าสุดดีกว่า คุณพนมยอดดำเนินสวัสดีครับ เมื่อวานนี้ทีมงานรถบรรทุกโคราช
มันย้อนแสงนะคะ น่าจะมืดมืด
อำเภอเชียงใหม่
อ่ะ นี่ค่ะ ก็กำลังเตรียมของเดินทางกันนะคะ หนองคายค่ะ เจอกันหนองคายค่ะ ปลายทางนะคะ ปลายทาง
ไหนเอโต้สวัสดีครับ
ก็เสียท็อป เจอกันได้นะคะ เอฟ ซี อยากเจอนะคะ ไปอำเภอโพนพิสัยนะคะ แล้วไม่แน่ก็จะไปปากบ่อด้วย ก็มีเสียท็อป เจ เอ็ม พี่วุฒิดินด่วน ครูนิน แล้วก็ช่างเอี่ยวนะคะ ใครอยากเจอก็เจอกันทักทายกันได้นะคะ
มีประโยชน์วันนี้แหละเนียนครับ
<laughs>
เนียนครับเนียนครับเนียนครับ เออไปทำงานหน่อยเนียนครับมันถึงจะผอม
ออกแล้ว
มน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะต่อได้เหรอ อือ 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 เอา ต่อลูกได้ไหมเอา ว้าตั้งลำอะไรไกลแท้เจ้านาย เสาเด้อ เออขวาขวา ขวา ขวา โพโพเสา ขวา ตรงตรงตรง ตรง เสาเด้อน่ะ เลยตรงตรง ตรง เสียท็อปขับครับ เบาๆตรงตรง ซ้ายนิดนึงซ้ายซ้ายซ้าย เลยเลย โอ้
ไปเลย
ใช่ใช่
เลี้ยวแบบไม่ต้องดูได้เลยใช่ไหมถ้าไปตรงๆอ่ะ
ใช่
โอเคได้ไหมเนี่ย นี่นี่นี่
ไปเหยียบน้ำใส่เขาได้ป่ะเนี่ย
เหยียบไม่ไม่ไม่เหยียบหรอก หรอกครับ
เรือพี่วุฒิยังไม่ได้ขับแล้วพี่วุฒิขับอ่ะ
เออสามร้อยหกสิบหกบาท ไม่กล้าครับ
พี่วุฒิพี่วุฒิไม่กล้าขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกอีกเออเขาเขาไว้หน้าบ้านเลยเป็นเบอร์ความพี่บ่
เออ เสียท็อป เสียท็อปขับนะครับเราก็กำลังออกเดินทางกัน เปิดเพลงหน่อยเปิดไม่ได้ครับ
เออหอดหอดย้ำไหน
แอบซ้ายมาเลยไม่เป็นไรรถเราชอบน้ำอยู่แล้วให้มันล้างล้อ
โอ้ยยายาเทียม
เออ
น่าจะตกตลอดทาง
ติดนี่ยัง
เออตกตลอดทางครับคืนนี้
อ๋อ เดี๋ยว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  ขับรถพ่วงอยู่ เห็นเลยนะ
ขับรถพ่วงอยู่มันขับรถพ่วงอยู่อย่ามาโทรโทรหาอย่างเงี้ยเออซ้ำนี่ละเออโทรมาอย่างเงี้ย
ครับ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 
จักอะไรต่ออะไรดอกดู
ไม่เอฟ ซี เอาหญ้าเทียมมาเขามาส่งบ่อยจนแบบ
หน้ารถ โลแบบ
เขายังไม่เอาเงินอ่ะ
เยอะแยะมากมายครับของเพราะว่าอ่างเปามาด้วยตอนนี้ผู้หญิงไปนั่งนู่นกันหมดแล้ว
เนี่ยมันสบายตรงที่วางพักแขนอย่างเงี้ยแต่แต่มันมองยากนิดนึง
ไม่เสียท็อปมันต้องยืดเบาะไปข้างหลังถึงจะนั่งสบายนั่งแบบ โอ้เอนแบบสบายเลยแหละ
เอออย่างเงี้ยเห็นนั่งอย่างเงี้ย
อืม
เต้นเต้นเห็นบีบแต่ใส่เขาเต้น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 
แล้วมองไม่เห็นด้วยนะเตี้ยๆเลย มองไม่เห็นไม่มีใครมองเห็นหรอกถ้า ถ้าเสียท็อป
เห็นแต่เนี่ยหน้าผาไอ
เออ
ใช่ใช่
เออโค้งต่ำ
เออ
ถ้ายิ่งผู้หญิงขับด้วยนะตัวต่ำๆเล็กๆเจก็ขับอย่างนั้นแหละ
ผมถามเจ๊เอเจ๊เอขับยังไงเนี่ยก็เอาอะไรมันหนุนตูดเอาอะไรมันหนุนตูดใช่ปะ
บอนี่เบาะเขานี่ นี่นี่นี่
เออบอก
เบาะนุนตูด
ยายรีบไปนะจะเอายาสระผมให้ด้วยด้วยนี่
ไหน
นี่ไงเปียกน้ำข้างๆเนี่ย
<laughs> เฮ้ยให้แกไปก่อน
ให้แกไปก่อนแกได้
<laughs> ยาสระผม
แกได้เอายาสระผมใส่ด้วยด้วย พี่พุทธต้องมาลองพี่ครับดีมากเลย อย่าดราม่านะครับผมมีใบขับขี่ประเภทสามนะครับ
ผมไม่มีผมมีใบขับขี่เดี๋ยวก็ว่าผมอีก
ผมมีประเภทสามเด้อ
เย่ก็ลองขับลองอะไรจะจะเป็นอะไรโถมาม่าอะไรมาม่าเอามาเยอะๆนี่เอาจะเอาไปบริจาคน้ำท่วมนี่
เออ
<laughs>
เนี่ยถ้าเกิดยายนั่นเลยอาบน้ำเลยสระผมเลยเหรอ เนี่ยไม่ต้องเติมเกียร์เลยไปได้เลย
ไม่ เซท็อปลองใส่เกียร์แปดไม่ต้องเชิญเลยระระดับระดับหกสิบนะถ้าถ้าน้ำหนักประมาณนี้นะ
เออ
กดกดคันเร่งให้ให้ให้
แรงมาก
เติมนิดนึงอ่ะ
แล้วแล้วน้ำหนักเท่านี้นิ่มพอดีเลยเนาะ
ใช่ไม่หนักมาก แล้วก็ลูกก็ ดึงพอดีเลย
ไหนสับระเบิดหน่อยดิ
เฮ้ย เปิดไงอยู่ในเมือง เดี๋ยว
เกียร์อะไรเนี่ย
ทางนี้
เกียร์เจ็ด
เกียร์เจ็ด วันนี้เสียท็อปครับขับรถพ่วงอย่างเดียวครับ
เออ
โรยเกลือได้เลยอ่ะ
ฮะ ไหน
<laughs> โรยเกลือ
โรย
คืออะไร
เรากำลังเดินทางไป
เอาโรยเกลือไงเนี่ยศอกโรยเกลือ
เออ
ช่วยเหลือชาวหนอง
ถ้าหัวมันใหญ่กว่านี้เนาะ
เออโรยเกลือ ขับดีมากเลยผมว่ารถสามหกศูนย์เนี่ยเหมาะสำหรับไอ้นี่เลย
อันนี้ปลดแล้วครับปลดลงแล้วครับ ไม่ให้ขับแล้วครับ
นอนแล้วผมทีนี้
เออ
ใคร
ไลฟ์สด
ใครอย่ามาดันผมเด้อผมบ้าจี้เด้อ
ไลฟ์สดก็ดูแล้วเอาเดี๋ยวเอาไปตั้งตรงเสียท็อปนู่นแล้ว เจ้า
เออขับดีแบบ
ขับดีอ่ะ ขับยาวๆเลย
สู้ๆครับขอบคุณครับ
มันเหมือนขับรถ เลยมันไม่เหมือนรถพ่วงเลยมันเบาอ่ะ
ก็ตอนนี้เราก็จะไป
เบาอยู่เลย
คันเร่งมันเบาใช่
เดินทางไปหนองคายนะครับเจอกันนะครับ
เจอกันหนองคายครับ